ก็ขออนุญาตกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงทุกๆท่านด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ครับผมกับวิเคราะห์บอลกับสจ.ดี้ชี้สเต็ปครับ วิเคราะห์บอลวันนี้ครับผมสำหรับวันศุกร์ที่ 5 พฤษภาคมครับเพื่อนจ๋าขออนุญาตยกมาทั้งหมด 2 คู่ครับของบุนเดสลีกาเยอรมันครับตรงนี้ฮะเป็นทางด้านระหว่างเลเวอร์คูเซ่นครับผมเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของโคโลญจน์ครับผมคู่ที่ 2 ครับผมเป็นทางด้านของไมนซ์05ครับผมปะทะกับชาลเก้04ครับตรงนี้ครับ ทั้ง 2 คู่ผมเตะเวลาพร้อมกันครับตรงนี้ครับ 1:30 ฮะบอกได้เลยว่าเดือดแน่นอนครับผมสำหรับ 2 คู่นี้ครับผมเปิด 2 จอครับผมลุ้นกันมันๆไปครับตรงนี้ครับสำหรับท่านใดที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ของสจ.ดี้ชี้สเต็ปนะครับตามนี้เลยครับผมยกมาให้แล้วฮะตรงนี้ครับผมพิมพ์กันเข้ามาได้เลยครับ @sjsport ครับตรงนี้ครับยกบาร์โค้ดมาให้ถึงหน้าจอแล้วฮะตรงนี้ฮะ ก็กดเข้ามากันได้ผมมีที่เด็ดหลายคู่ครับตรงนี้ครับผมสำหรับใครที่ไม่อยากดูแค่คู่ 2 คู่นะครับที่เอามาวิเคราะห์บนทาง YouTube ฮะตรงนี้ฮะทางเราผมมีทีเด็ดทุกคู่ครับผมของแต่ละวันครับที่ในกลุ่มเลยครับตรงนี้ครับมาคู่ที่ 1 ครับผมกับบุนเดสลีกาเยอรมันครับตรงนี้ครับ คู่แรกครับผมที่เราจะพาไปดูครับกับสจ.ดี้ฮะตรงนี้ฮะเป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับผมเปิดบ้านครับผมรับการมาเยือนของโคโลญจน์ครับ เลเวอร์คูเซ่นครับตอนนี้ครับมี 48 คะแนนครับเพื่อนๆจ๋าชนะ 14 ครับผมเสมอ 6 ครับผมแพ้ได้เสียฮะบวก 12 ครับตรงนี้ครับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับเหมือนยังได้รุ้นอยู่นะครับนะว่าจะได้ไปยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกหรือเปล่าครับตรงนี้ครับสำหรับปีต่อไปครับทีมที่ตามมาติดๆฮะตรงนี้ครับเป็นทางด้านของไมนซ์05ครับผมกับวอล์ฟบวกครับผมทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังมีรุ้นเช่นกันนะครับนะกับอันดับ 6 ถึงอันดับ 9 ครับตรงนี้ฮะ ส่วนทางด้านของโคโลญจน์ครับผม ศัตรูของเรเวอร์คูเซ่นครับที่จะมาเยือนครับผมและเกมเยือนของโคโลญจน์ครับบอกได้เลยว่าเดือดแน่นอนครับเพื่อนจ๋า โคโลญจน์ครับตรงนี้ครับมี 35 คะแนนครับผมชนะ 8 เสมอ 11 ครับผมแพ้ 11 ครับผมได้เสียตรงนี้ของโคโลญจน์ครับผม-8 เท่านั้นครับเพื่อนครับทางด้านของโคโลญจน์ครับผมถ้าถามว่ามีโอกาสที่จะตกชั้นลงไปด้านล่างหรือเปล่านะครับนะ บอกตามตรงครับตรงนี้ครับก็ยังมีสิทธิ์อยู่ครับถ้าแพ้ติดกันนะครับนะนัดนี้ครับโคโลญจน์ออกมาเยือนต้องเอาแล้วครับตรงนี้ฮะแฮนดิแคปครับของคู่นี้ฮะเปิดมาครับผมเป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับผมต่อ 1 ลูกครับผมราคาพูฮะของคู่นี้ครับผมเป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับผม 1.685 ครับผมโคโรนครับน้ำ 5.25 ครับเพื่อนจ๋าคู่นี้เสมอกันครับผมน้ำ 4.28 ครับผมสำหรับราคาพูนะครับนะ สกอร์สูงต่ำครับผมเปิดมาที่ 2.5 ครับ 1.785 ครับตรงนี้ครับราคาถือว่ายังโอเคอยู่ครับตรงนี้ครับน่าเล่นพอสมควรครับเพื่อนจ๋าคู่นี้ครับผมเจอกันครับ 6 ครั้งหลังสุดฮะเป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับผมดูดีกว่าครับคนดูจ๋าชนะ 4 ครับผมเสมอ 1 ครับผมแพ้ 1 เท่านั้นครับผมสำหรับเลเวอร์คูเซ่นครับตรงนี้ครับเราไปดู 5 นัดหลังสุดของเลเวอร์คูเซ่นกันก่อนครับตรงนี้ครับ 5 นัดหลังสุดของเลเวอร์คูเซ่นครับผมชนะ 2 ครับผมเสมอ 3 เท่านั้นเองครับตรงนี้ฮะ เป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นครับผมบุกไปชนะทางด้านของยูเนียนเซนครับผมแล้วก็เปิดรังครับผมชนะทางด้านของเรดบูลไลซิกมาได้ครับผม 2-0 ส่วนทางด้านของโคโลนครับผม 5 นัดหลังสุดครับตรงนี้ครับชนะ 2 ครับผมเสมอ 2 ครับแพ้ 1 ครับตรงนี้ครับ แล้วนัดที่โคโรนชนะครับเพื่อนจ๋าเป็นนัดที่บุกไปเยือนทั้งหมดเลยครับตรงนี้ครับแล้วนัดที่เสมอกับนัดที่แพ้ครับผมเป็นนัดที่เล่นในบ้านของตัวเองครับตรงนี้น่าสนใจครับเพื่อนครับผมว่าโคโรนครับจะออกไปชนะทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นได้หรือเปล่าเอ่ยครับ แผนการเล่นครับของทางด้านเลเวอร์คูเซ่นครับผมกับโค้ชชาบี้อลองโซครับผม แผนการเล่นตรงนี้ครับผม 3-4-3 ครับผมเพื่อนจ๋าปีกด้านขวาผมน่าจะได้ลงเหมือนเดิมครับตรงนี้ครับกับทางด้านของมูซาเดียบีฮะกับทางด้านของเจเรมี่ฟิมปงครับเพื่อนจ๋า เรามาดูแผนการเล่นของทางด้านโคโรนกันบ้างครับตรงนี้ครับกับโค้ชสตีเฟนครับผมเป็นแผน 4-2-3-1 ครับเพื่อนจ๋ารับกลางแน่นๆนะตรงนี้ครับด้านหน้าผมโยนไปให้อย่างเดียวผมเป็นทางด้านของเซเรวีฮะตรงนี้ฮะถ้าคู่นี้นะครับนะให้ทางด้านของสจวิเคราะห์ให้ครับตรงนี้ครับ บอกได้เลยครับผมว่าโคโลนมีสิทธิ์ที่จะออกไปเยือนและชนะมากินเต็มแน่ๆฮะตรงนี้ฮะหรือไม่สกอร์ก็คงจะสูงครับตรงนี้ครับ มากันต่อผมสำหรับคู่ที่2ครับผมกับบุนเดสลิก้าเยอรมันครับตรงนี้ครับเป็นทางด้านของไมล์05ครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของชาเก้04ครับที่ผม นำคู่นี้มาวิเคราะห์วันนี้ครับ ก็เพราะว่าทางด้านของชาเก้04ครับตรงนี้ครับ อยู่ที่โซนตกชั้นแล้วครับเพื่อนจ๋า ส่วนมากบอลหนีตายครับผมอาจจะมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างครับผมที่มันฮึกเหิมขึ้นมาครับตรงนี้ครับ มาดูทางด้านของไมล์05ก่อนแล้วกันครับผมอันดับที่8ครับตรงนี้ครับมี45คะแนนครับเพื่อนจ๋า ชนะ12ครับผมเสมอ9ครับแพ้9ครับตรงนี้ฮะมาดูทางด้านของชาเก้04ครับผมมีทั้งหมด27คะแนนครับผมชนะ6ครับเสมอ9ครับผมแพ้15ฮะตรงนี้ฮะ ก็อยู่ที่โซนตกชั้นไปแล้วนะครับนะแฮนดิแคปคู่นี้ครับเปิดมาครับผมเป็นทางด้านของมา05ผมต่อ1ลูกครับตรงนี้ครับน้ำ 2.1 ครับเพื่อนจ๋า ทางด้านของน้ำรองครับตรงนี้ครับเป็น 1.8 นะครับนะราคาพูของคู่นี้ครับเพื่อนครับเป็นทางด้านของไมล์05ครับผมน้ำ 1.685 ครับผมแล้วทางด้านของชาเก้04ครับน้ำ 5.25 ครับผมถ้าคู่นี้เสมอครับเป็นน้ำ 4.28 ครับเพื่อนจ๋าสกอร์สูงต่ำครับตรงนี้ครับผมเปิดมาที่ราคา2ลูกครึ่งครับตรงนี้ครับน้ำ 1.808 ครับตรงนี้ครับสำหรับราคาสกอร์สูงต่ำครับตรงนี้ครับ Head to Head ครับ5นัดหลังสุดครับของคู่นี้ครับ เป็นทางด้านของชาเก้04ฮะดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับเพื่อนครับเสมอ3ครับเพื่อนครับแพ้2นัดครับผมของไมล์05ฮะ เป็นชาเก้04ครับผมชนะไป2นัดเลยนะครับสำหรับ Head to Head ของ2คู่นี้ครับแต่อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ครับเพื่อนจ๋าเพราะตอนนี้ชาเก้ฮะแกอยู่โซนตกชั้นไปแล้วนะครับนะ5นัดหลังสุดครับผมของไมล์05ครับตรงนี้ครับผมชนะ2ครับผมเสมอ2ครับแพ้1ครับตรงนี้ครับแต่นัดที่ไปชนะมาครับผมเป็นยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับเพื่อนจ๋าเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับผมแพ้ให้ไมล์05ครับผม1-3ครับผมทางด้านของเรดบูลไลซิกครับผมก็แพ้ให้กับไมล์05เช่นกันครับผมโดนไมล์ตบไป 3-0 ครับตรงนี้ครับแต่นัดล่าสุดครับผม ไมล์05ฮะแกไปแพ้ให้กับวบวกครับผม 3-0 ครับตรงนี้ครับคืนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้ฮะ5นัดหลังสุดครับของชาเก้04ครับเพื่อนจ๋าชนะ2ครับผมแพ้3ครับตรงนี้ครับ เหมือนนัดล่าสุดจะไปชนะมาด้วยครับตรงนี้ครับไปตบทางด้านของเอสฟาวมาได้ฮะ2-1ครับตรงนี้ฮะแผนการเล่นของไมล์05ครับเพื่อนจ๋ามาตรงนี้ครับผมเป็น 3-4-2-1 ครับตรงนี้ครับหน้าเป้าครับผมเป็นทางด้านของอาโจคีลูโควิดครับตรงนี้ครับ ปีกซ้ายครับตรงนี้ครับเป็นทางด้านของแจซองลีครับเพื่อนจ๋าส่งตรงจากเกาหลีครับตรงนี้ครับปีกขวาผมเป็นทางด้านของคาริมครับตรงนี้ฮะตรงกลางครับน่าจะเป็นตัวเดิมแน่นอนครับตรงนี้ครับเป็นทางด้านของโดมินิกครับเพื่อนจ๋ากับทางด้านของมาเทียสครับส่วนทางด้านแผนการเล่นของเชียเก้04ครับกับโค้ชโทมัสครับตรงนี้ฮะหน้าเป้าผมเป็นทางด้านของไซมอนครับผมขวาตรงนี้ครับเป็นคาราแมนครับตรงนี้ฮะกลางลุกครับเป็นทางด้านของซาลาซ่าฮะส่วนทางด้านซ้ายครับเพื่อนครับเป็นทางด้านของบูสเตอร์นะครับดาตัวเจ็บตอนนี้ครับผมของเชียเก้04ครับผมเยอะซะเหลือเกินครับตรงนี้ฮะถ้าเทียบกับนักเตะตรงนี้แล้วครับผมชาเก้04ครับ เจ็บเยอะมากๆครับทางด้านของไม้05ครับผมมีทางด้านของโจนาธานครับผมที่ยังเจ็บอยู่ฮะตอนนี้ครับส่วนเชลเก้04ครับผม เจ็บทั้งหมด6คนฮะตรงนี้ครับเพื่อนครับ มีทางด้านของฟาร์แมนครับผมผู้รักษาประตูครับที่ยังเจ็บอยู่นะครับนะแล้วโคซุกิครับตรงนี้ครับโอ้โหซื้อมาครับผม เล่นได้แป๊บๆก็เจ็บซะแล้วครับตรงนี้ครับ บทสรุปโปรแกรมฟุตบอลวันศุกร์ที่ 5 พฤษภาครับกับสจ.ดี้ชี้สเต็ปครับตรงนี้ครับ ถ้าจะตามสจมานะครับนะ บอกได้เลยครับผมสจครับแนะนำครับให้เล่นทางด้านของ ลองโคโลนครับตรงนี้ครับแล้วก็ต่อไม้05ครับตรงนี้ครับถ้าสำหรับท่านใดที่ไม่อยากเล่นบินเต็งนะครับนะสูงต่ำครับผมสจจัดให้เลยครับตรงนี้ครับผมสูง2คู่แน่นอนครับผมสำหรับ2คู่นี้กับบุนเดลิสกาเยอรมันครับตรงนี้ฮะ สำหรับวันนี้ครับผมก็ขออนุญาตกราบลากันไปก่อนแล้วกันนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางด้านของสจดี้ด้วยครับตรงนี้ครับฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยครับตรงนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ